สวัสดีอีกครั้งครับกับ LINE Rangers ตัวใหม่ก็มานะครับรอบนี้3ตัวเลยก็ดู skill แล้วก็โอเค ถือว่าก็มาเป็นตัวใหม่ที่มันแบบ แต่ก่อนนี้จะมีแบบ skill กากๆแถมมาด้วยใช่ไหมดี skill หนึ่งกาก skill หนึ่งแต่รอบนี้รู้สึกว่าเอ้ย skill ดี เกือบหมดบางอันก็งั้นๆแต่ก็มีแบบ2 buff อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดี buff หนึ่ง ก็ยังดี โอ้กระตุกนานจัง3ตัวเลยครับรอบนี้ตัวชน1ตัวนะ แล้วตัวชนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันเปิดก่อนโอ้ย ยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่เลยลืมเพิ่งจะเข้าเกม ทั้งเดือนครับ เอ้ยมีแจกด้วยเหรอ main stage อ๋อตัวพวกนี้จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งเดือนครับแต่ก่อนก็เคยมีนี่ใช่ไหม ผมก็ว่าผมแนะนำไปนี่แหละแล้วเขาก็ทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือแบบว่าเอ้ยกลัวตัวใหม่จะเก่งเกินก็เอาเป็นทั้งเดือนนั้นก็ให้มันเก่งเป็นพิเศษหน่อย ก็อาจจะเก่งขึ้นทีละนิดไงไม่งั้นมันก็ต้องแบบเก่งแบบ ต่างกันชัดเจนเนี่ย ใครมีตัวใหม่ก็จะได้เทพในเดือนนั้นประมาณนี้ไป3ตัวครับตัวนี้เก่งในด่านปกติด่านพิเศษแล้วก็ไต่หอ ก็เหมาะสมแหละทั้งเดือนเลยนะ โอ้ยเมาส์เบิ้ล ยังเบิ้ลอยู่นะ โอเคดูดิว่าว่างกี่ที่ ID นี้4รอบจัดเต็มเลย เราไป7ตัวตัวโห30ตัวจะมีที่ว่างไหมเนาะ <laughs> โอ้ผมลุยด่านเรียบร้อยโอ้ยเต็มรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเคลียร์ที่ก่อน โอเคกลับมาแล้วครับโอ้เรื่องใหญ่เลย เคลียร์เลย อ่ะเปิดเลย เพิ่มโอกาส3เท่าจนถึงวันที่3นะครับเปิดตัวที่หลังแล้วกัน ได้ทุกตัวมาไป รวบรวมพลังก่อนไหม นิดนึง มา <laughs> โหลดอะไรวะ สักครู่ครับ สังงั้นมีโหลดอะไรเพิ่มเติมไม่รู้ปรับเรทขึ้นหรือปรับเรทลง อาจจะมีผู้โชคดีเปิดฟรีไปแล้วก็ได้ ประมาณว่าลืมใส่ ตอนนี้ สี่ทุ่มยี่สิบ กว่านาทีแล้ว ตายตายตายอดเลย ก็ยังไงเขาก็ชดเชยให้แล้วนะ พอคนโวยเยอะ อ๋อ อีเวนต์เดือน สิงหายังไม่ขึ้นนะ คริสตัลอัพคืออะไร คืออะไร แลบได้พวกนี้ด้วยเหรอ มี puzzle ด้วยโอ้ได้50มาอีกแล้วไออีเวนต์จำกัดเวลาเนี่ย เดี๋ยวเขาดูอื่นแล้วกันเปิดก่อนนะ โอ้ยใจร้ายจังกำลังจะได้ที่4รอบครับจัดเต็ม หรือถ้ามีอื่นมาก็เงิบไปแล้วกัน อยากได้ตัวชนใหม่พอดีครับ ID นี้นะ ผมยังใช้เค้กอยู่เลยต้องรวบรวมพลังใหม่ไหมเนี่ย <laughs> ว้า ฮึส ไม่การันตีอะไรทั้งนั้นนะครับ3เท่าครับ โอ้โห ถ้ามันกดเบิ้ลไปก็ขออภัยด้วยนะเมาส์ยังมีปัญหาอยู่ มูนพาลาดิน ปิโก้อีกแล้วมีแล้วใช่ไหม โอ้8ดาวด้วยดีดี โอ้โหฮีโร่เจมได้รีวิวแล้วครับ ยอดเยี่ยมได้ฮีโร่เจมครับอุลตร้าด้วย ยังไม่เคยได้ก็ต้องดีใจนะ โอ้โห7ดาวอุลตร้าก็เยอะดีเอามาย่อย โอ้ได้แล้วครับเรดแคปโอ้โหแม่ เรดแคป <laughs> มันจะจงใจไปไหม โอ้ปลาดุกพี่รัก ได้ตัวใหม่ก็1ตัว ต่อเลยแล้วกัน4รอบใช่ไหมเอ้ย พอมันหมดเดี๋ยวมันก็บอกเองแหละว่าหมดแล้ว เจ้าหมดตูดแล้วนะ กี่ดาวอะ โอ้โห อันนี้ อุลตร้าก็เฉยๆย่อย ย่อยชัวร์ๆไม่มีประโยชน์แล้วมั้ง นี่ก็ต้องย่อยแล้วล่ะครับจะมีแชมเปญแล้วก็ไม่สนใจอื่นละ Lifeguard โคนี่ เฮ้ย ตัวใหม่ป่ะวะ ใหม่ใช่ไหม ตัวก่อนในนี้เห็นมีโคนี่อยู่ตัวนึงอะ แต่ชุดใหม่มันเหมือนเป็นเนี่ยทะเลอะเรือดำน้ำอะไรพวกเนี้ยเอ้ย ทะเลอย่างเดียวเมื่อกี้ไม่มีอะไร โอ้โหอุลตร้ามาด้วย ตัวใหม่อุลตร้าแล้วครับขนาดนี้แล้ว ตัวใหม่อุลตร้าแล้วกัน ไม่ขอเยอะเฮ้ย น่าจะใหม่แล้วนะ2ตัวแล้วโอ้โหคงได้ครบแหละ มา เราดันไม่ได้ดูด้วยว่าหน้าตายังไง <laughs> มองข้ามอ่านแต่ skill โอ้โหจัดเสื้อขาวให้เลย บอกว่าไม่อยากได้ก็มาแล้วนะ ไซมอน ตัวแถมใช่ไหมข้ามไป โอ้เราเป็นดีใจทำไมเอ้ยก็ใช้ได้นะนาทีนี้เก่งนะกลับมาเก่งแล้วนะ ซัมเมอร์ใช่ตัวเดือนที่แล้วน่าจะเป็นตัวนี้เนอะ โอเคครับโอ้โหได้อีกเยี่ยม มาครบเลยแม้แต่ตัวที่ไม่อยากได้ เรือเป็ดอย่างเงี้ย โอเค รู้สึกจะมาครบถ้วนเลยต่อครับตาสุดท้ายรอบสุดท้าย เอาหมดแหละ โอ้คุ้มแหละคุ้มแล้วล่ะ มีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลยเดือนนี้ โอ้โหไอออนมูน ตกรุ่นเยอะละ ก็เหมือนปรับให้เก่งขึ้นนะแต่ก็เฉยๆนะ โอ้โหเรือเป็ด เอ้ยมันเบิ้ลไปนะครับขออภัยกดทีเดียวมันไป2ทีแต่ดูสรุปท้ายแล้วกัน โอ้โหบอกไม่ชอบมาใหญ่เลย กิโก้มาอีกตัวแล้วครับ โอ้โหแม่งแกล้งกันแล้ว โอ้เฮ้ยตานี้อะไร ของเหลือแล้วเห็นเปิดได้เยอะแล้วใช่ไหม เบิ้ลมาดูดิโอ้โหเกมจับคู่เลยไงวะเนี่ย <laughs> เกมจับคู่แล้ว อ๋อดูในทีมนะครับ มีสรุปตอนท้ายก็ดีนะ เนี่ยไล่ทำ6ดาวทิ้งไป แต่เนี่ยก็ไม่ไหวนะ โอ้เนี่ยเมาเบิ้ลไม่ชอบเลย อันนี้มัน skill อะไรของเก่าใช่ป่ะเลือดเด้งแล้วก็เพิ่มต้าน skill อันนี้ก็เสกตัวเวทที่ไม่โดนพายุพัดขึ้นมา สะท้อน damage ด้วยใช่ไหม อมตะต่อทอร์นาโดด้วยเยี่ยม อาจจะได้ลองครับ มันเปิดตัวได้อีกนิดอะ แต่เคลียร์ที่นิดนึง โอ้โหเป็นการเบิ้ลที่ตกใจ ปิโก้ตัวเดียวเองเหรอ อันนี้7ดาวแสดงว่าได้ปิโก้8ดาวใช่ไหมอีกตัวหนึ่งอะ หรือว่ากดลบไปแล้ววะ อ๋อใช่8ดาว โอ้โหได้ตัวอุลตร้ามาว่ะคุ้มไว้ตัวนี้ แต่ถึงเวลาใช้จริงพวกนี้มันน่าจะเก่งกับบอทอะครับเก่งกับลุยด่านซึ่งเราก็ไม่อัดป้อมกันชัวร์ๆอยู่แล้วไง <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ เฮ้ยแต่เอาเค้กไปลุย ด่านปกติโอ้โหนะครับ มันเสกฝั่งตรงข้ามมาทั้งฝูงเลยอะ จอค้างอะ พอเราพายุพัดใช่ป่ะแล้วก็แช่แข็งอะไรไป แล้วมันก็ก๊อปล่างฝ่ายตรงข้ามมาโอ้ยเครื่องแหลกเลย ว่างที่เดียวอะเฮ้ยเคลียร์ไงดีวะ ปวดหัวแล้ว <laughs> ไม่ชอบมาจัดระเบียบอะไรพวกนี้เลย พาลาดินเพียบเงินไว้อ่ะรวมร่างไปแล้วกัน เอ้ยเราไปได้ตัวไอ้นั่นนี่หว่าตัวชนตัวใหม่ ตัวชนตัวใหม่มันจะมี skill แบบพาลาดินเนี่ยครับ ลบ debuff ให้เพื่อน เหมือนมันจะ buff ให้ตัวเองเก่งขึ้นน่ะ ไปพังแล้วไปต่อ Gacha 3รอบใช่ไหมที่2นี่ว่ะพอดีละ ขอตัวเนี้ย เราจะได้ครบๆเลย โอ้โห ไม่ใช่ละมั้ง มาหน่อยนะแหมจะครบแล้วนะ อยากได้ตัวชนใหม่ไงเบื่อเค้กแล้ว โอ้โห แรงไปสิ ก็ยังดี อ่ะหมดตัวแล้วนะเกลี้ยงแล้วนะ <laughs> เกลี้ยงเลยนะ อีกไอดีก็เอาไว้ก่อนแล้วกันรีวิวก่อนเลยกว่าเครียดตัดต่อ เอาตัวที่มีก่อนนะ กดแบบนี้แล้วกัน ปิโก้ เดี๋ยวค่อยไปผมจะคิดที่หลังแล้วกันนะว่าจะทำตัวไหน อาจจะทำตัวนี้ก็ได้ <laughs> อยากลอง skill งานส่วนใหญ่ก็อยากลองนั่นแหละแม่ เป็นเดือนนี้รู้สึกจะเก็บครบเลยครับตัวที่ไม่เคยได้มานาน อยากได้แต่เปิดไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย พาลาดินก็น่าจะทำไหวอยู่แหละ โอ้ยเบิ้ลจังเว้ยเฮ้ย ทำไมมาอยู่หลังๆวะเนี่ย อ่ะครับตัวนี้น่าจะตัวใหม่ครับ skill สายไหวพริบครับระยะยืนน่าจะ กลางๆหน้าๆเขาเรียกว่าอะไรอะ270ก็ถือว่าหน้าๆคือต้อง เกินระยะ skill ราโอไงผมจะถือว่าไกล แต่พูดตรงๆในทีนี้ก็ ระยะไหนก็โดนหมดแหละ โอ้สเปซกว้างเลยครับ อย่างนี้ก็เข้าคู่กับปิโก้ไม่ค่อยเข้าได้สักเท่าไหร่ เพราะมันก็ไม่จะเป็นแต่สายไหวพริบมันก็ดีอ่ะมันตรงที่ใส่ ต้าน skill เกิน100ได้ จะใส่หลบ skill เกิน100ก็ได้ เปอร์เซ็นต์ติด skill ก็สูงอยู่นะ แร่ใช้ไม่เยอะด้วย ดู skill กันดีกว่า ลบอมตะ ลบโอกาสติด skill แล้วก็ damage ไปอีก22เท่า ลบอมตะครับ อันนี้เท่าที่คิดนะคิดเข้าข้างตัวเองก็คือ อัพเต็มก็ลบอมตะ14วิตัวที่โดน skill นี้เข้าไป14วินั้นจะไม่มีโอกาสติด skill อมตะได้อีกเท่าที่คิดนะ แต่ไม่รู้จะคิดถูกหรือเปล่า อาจจะเป็นลบปุ๊บ แล้วก็ถ้ามันอีกฝ่ายนึงเสกอมตะขึ้นมาใหม่ก็ติดใหม่ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ skill ลบอมตะโอเคแต่ลด โอกาสติด skill เนี่ยรู้สึกงั้นๆนะ คือใบ้ไปเลยก็ได้นะ คือไม่รู้มันมีผลขนาดไหนไงคือแม้ส่วนใหญ่มันก็หลบกันได้ใช่ไหมแต่ถ้ามัน โดนอะโดนทั้งทีมันได้แค่นี้เองเหรอ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ติด skill มันก็ดูงั้นๆน่ะ ส่วนใหญ่มันก็ติดไง แต่ยิ่งสมัยนี้มีปิโก้ตีธรรมดาก็แรงไม่ติดยิ่งชอบเลยล่ะ อันนี้ครับก็ น่าจะ อมตะให้ทีม <laughs> ไปลบเขานะแล้วก็ติดให้ตัวเองแล้วก็ลบ debuff ครับมาแล้วครับ skill ลบ debuff ครับ ก็คือ buff อะไรที่ไม่ดีอะลบออก แล้วมีเป็นเวลาอย่างนี้ก็ เลเวล100ก็ลด5วิเลเวล140ก็ประมาณ7วินะ คร่าวๆนะประมาณ7วิ แล้วก็ ลบ damage ต่อเนื่องด้วยแสดงว่า debuff กับ damage ต่อเนื่องไม่ได้คิดรวมกัน เพิ่งจะ รู้กับตัวเนี้ย แสดงว่ามันแยกกัน ก็ดีครับ คือเพื่อนโดน debuff ไม่ดีโดนใบโดนลดต้าน skill เนี่ย มันก็เหมาะใช้ได้อยู่ มันสนชอบ skill นี้แหละ น่าจะโหดอมตะให้ทีมด้วยลบ debuff อีก ตอนนี้เห็นมันมี combo อะไรพวกนี้อ่ะก็คิดอยู่นะว่า อาจจะมี skill ทำเป็นเซต combo มา ไม่อยากบอกเลยแม่งไปทำ <laughs> แม่งไปทำแล้วจะลำบากเรา แบบเป็นตัวว่า เพิ่มพลังโจมตีให้โคนี่เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เพิ่มพลังโจมตีให้สายไหวพริบเท่านั้น แต่จะเพิ่มแรงกว่าปกตินะคือถ้าตัวไม่ใช่สายไหวพริบก็อาจจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีให้สายไหวพริบ10เท่า เพิ่มพลังโจมตีให้พันธมิตร2เท่าอะไรอย่างเงี้ยใน skill คล้ายๆกันเงี้ย เป็น combo กันหรือว่า มี2ตัวนั้นแล้วมันก็ใช้ skill combo ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย แบบ ตัว A กับตัว B ถ้าอยู่ในสนามพร้อมกันมีสิทธิ์จะใช้ skill ประสานกันได้อะไรอย่างเงี้ย อันมันจะยากไปไหม ก็น่าจะยาก แต่พยายาม ก็ลองก็ได้นะครับ ก็ทำให้มันเป็น combo หน่อย ให้มันแบบประสานกันหลายๆตัว เลยครับเอ็ดเวิร์ด ตัวนี้สายไหวพริบครับ นี่น่าจะยิงไกลหน่อยอ่านมาแล้วล่ะ 480 ครับ ระยะ splash ก็ปกติ ยุคนี้ 150 ถึง 180 ได้ buff จากปิโก้ก็ กว้างกว่าเดิมอีก splash ปกติกระจอกไปเลย ตัวนี้มีอะไรวะ ลืมเลย ลบ buff ครับ แล้วก็โจมตีธรรมดา damage ลบ buff ประมาณ 7 วิเหมือนกัน ฝ่ายตรงข้าม buff อะไรมาก็ลบออกไป ก็ดีนะ ใครยังไม่มีตัวลบ buff ก็โอกาสดีครับสำหรับตัวนี้ ส่วน skill ultra ก็ ลบเลือดเด้งครับ บ่นไฮบาระมา 3 ปีถึงว่าไม่ถึงนะ <laughs> ตั้งแต่มีมันอะ <laughs> ตั้งแต่รู้ว่าโหดอะ อันนี้ skill น่าจะมาแก้ทางครับ แต่ไม่รู้ว่ามันหลบได้หรือเปล่า คืออยากรู้มันน่าจะเป็น skill แบบ100%บ้างนะ แบบ damage อาจจะไม่โดน แต่ไอ้ส่วนนี้โดนจนชัวร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าลบเลือดเด้งไป แต่ สามารถเด้งใหม่ได้ทันทีถ้าอีกฝ่ายติด skill ครับ เพราะไม่บอกระยะเวลา ไม่เหมือน skill อื่นใช่ป่ะ อย่างเงี้ยบอกว่า cancel enemy buff อันนี้มันบอกว่าลบ buff 7 วิก็เดาว่าภายใน 7 วินั้นจะไม่ติด skill อื่นเพิ่ม แต่อย่างเงี้ย cancel เลือดเด้งเนี่ย แต่ไม่บอกเวลาก็คือ ลบเลือดเด้งทิ้งไปเลย แต่ถ้าอีกฝั่งติดขึ้นมาใหม่ก็ติดเลย แต่ถ้าเป็นอันนี้ 7 วินั้นจะไม่ติดเพิ่มอีก เท่าที่เดานะ ดูจากการเขียนที่แตกต่างกัน damage 15 เท่า แล้วก็ลดต้าน skill ครับ อันนี้ก็โหดอยู่นะ ถือว่าเข้าคู่ได้ดี 2-3 ออฟอย่างเงี้ย แล้วมันก็ต้าน skill ก็สำคัญ แต่รอบนี้ลดหลบ skill ไม่มีเลยนะ โอเคครับ เป็น 2 ตัวที่ เอ้ย ใช้ได้ว่ะ แต่ไม่ได้ตัวชนนะ พอจะเปลี่ยนเป็นตัวหลักได้ไหม ลำบากใจเหมือนกัน จากทีม PVP เนี่ย ก็ประมาณเนี่ย อันนี้มันก็ เลือดเด้งแล้วก็เพิ่มต้าน skill ก็ถือว่าโหดแล้ว ส่วนนี้ก็ ลบ buff ลบอมตะ 15 วิด้วย ก็โหดแล้ว จะมาลบ buff เพิ่มเหรอ <laughs> มะนาวก็อมตะมะนาวก็จะชนกับตัวไหนวะ เอ้ยเมาเบิล อยู่ไหนอะ ตัวไหนวะ <laughs> แป๊บเราได้8 ดาวไหมตัวหนึ่งดิ ไปอยู่ลึกจัง เรียงลำดับแปลกๆลืมเลยจะพูดอะไร นี่ลบอมตะแต่ไม่ได้ลบ buff ใช่ป่ะ ลบติด skill เอ้ยกด นี่อมตะแล้วก็ ลบ debuff อันนี้อาจจะเอามาแทนมะนาวได้ น่าจะมาแทนดีกว่า คือทั้งลบอมตะไฟตรงข้ามได้ด้วย น่า skill เดียวกับแชมเปญนี่แหละมั้ง อันนี้ก็ ลบ debuff ด้วย น่าจะแทนมะนาวได้ครับ มะนาวก็ stun อย่างเดียวใช่ป่ะ stun แล้วก็อมตะ เพิ่ม defense แล้วเพิ่มตีไว น่าจะแทนมะนาวได้ อยากเล่นตัวใหม่นั่นแหละก็อ้างไปเรื่อย ส่วนทีม2ทีมทำ damage อาจจะมาแทนตัวนี้ เพิ่มตีแม่นโอ้เพิ่มตีแม่นไม่ได้เพิ่มเลยนี่หว่า หมายถึงว่าสัปเดือนเนี่ยไม่มีตัวมาเน้นตีแม่นเลย skill แม่นสิ นี่ก็ลบอมตะ แล้วก็เป็นใบโอ้อันนี้ยังต้องอยู่ต่อครับเก่ง แล้วใครจะออกล่ะ โอ้โหโอ้ อีโก้ก็เอาไว้ตีป้อมได้ ไปดูตัวสุดท้ายกัน ยังเปิดไม่ได้ก็ต้องมาดูชาวบ้านนะ ต้องเปิดหานานไหมเนี่ย เอ้ย นี่ไงครบเลยวะ แหม่เร่งทำเหลือเกิน <laughs> จะชอบตัวนี้เหรอเอ้ยของเรา7 ดาวเองนี่หว่า สายใบพริบครับเอ้ยแต่เป็นตัวชนนี่ เอ้ย ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันตัวเก่า เราก็คิดว่าเข้าคู่ ดูผิดดูผิดตัวเมื่อกี้เรามีแล้ว รบกวนหน่อยหน่อยนะครับ คนเปิดไม่ได้ ตัวนั้น ก็ยังไม่เปิดแล้วเนี่ย นี่ป่ะ นี่ไงนี่ไงใช่ใช่ ตัวชนครับ ยืนหน้า ข้อเสียครับเดินช้านะ เป็นน่าเบื่อมันต้องใส่ของให้มันเดินไวขึ้น อาจจะเป็นดีใจเลยก็ได้ว่าเอ้ยไหนๆก็ไม่ได้วะคือยังไงตัวชนเดินช้าไม่ค่อยเหมาะ แนวหลังมันจะวิ่งแซงไง แล้วมันจะไปถึงพร้อมๆกันอ่ะก็คือโดนตีพร้อมๆกัน อันนี้ก็ skill นี้ค่อนข้างจะน่าเบื่อไปหน่อยครับตีไวขึ้นแล้วก็ เพิ่มโอกาสติด skill ส่วนอันนี้ก็อมตะ4วิแล้วก็เลือดเด้ง นี่ก็ดีนะช่วยตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้ คือก็ มันก็ buff ให้ตัวเองนั่นแหละอมตะให้ตัวเอง4วิเลือดเด้งด้วยครับ แชมเปญจะ damage แรงใช่ไหมตีทะลุอมตะด้วย แต่ตีทะลุมากูก็เลือดเด้ง โหดนะครับ เหมือนไอ้นั่น แมวกวัก แมวกวักก็มีเลือดเด้งใช่ไหม แต่มันก็โดนลุมจากอื่นๆ แต่นี่ตัวที่จะตีมันได้ก็แชมเปญครับ แต่อาจจะต้องลุมหลายๆดอกก็ถือว่าถึกไงก็เลยรู้สึกว่าอยากได้เหมือนกัน แต่อย่างว่าเดินมาเดินช้าก็อาจจะต้องทำใจ อมตะไง ยังไงในทีมก็ต้องมีอ่ะอย่างน้อยสู้กับบอทอะไรพวกเนี้ย อ่ะส่วนอันนี้ก็เพิ่มตีไวก็งั้นๆแหละ คือถ้ามันเพิ่มตีไวอย่างเดียวก็โอเคนะเราไป combo กับปิโก้ได้ไง ตีไวขึ้นตี splash คิแรงๆเนี่ยแต่จะไม่เพิ่มโอกาสติด skill ด้วยสิ กลายเป็นอยากให้ตีธรรมดาแต่ไม่ติด skill รัวๆก็ได้อยู่นะ ตัวเนี้ยก็อยากได้อยู่แหละแต่เปิดไม่ได้ก็ช่างมัน <laughs> โอเคครบถ้วนแล้วครับก็อยากได้ตัวไหนก็เปิดเอาแต่รออย่างผมก็ได้ครับเดือนหนึ่งเปิดที ได้ PP สัก200-300 200ต่ออาทิตย์4อาทิตย์800ไปรวมกับเดือนอื่นๆเอาแล้วกัน น่าจะหมดละส่วนอีก ID ก็อยากเปิดเหมือนกันอาจจะนอกรอบก็ได้ครับมันได้แค่รอบเดียวไง จน <laughs> เอาไปเปิดเล่นหมดแล้ว แต่ถือว่าเดือนนี้ตัวก็น่าสนใจรู้สึกทำได้ดีขึ้น ทุกเดือน ไม่ค่อยมีแบบกระโดดโหดเวอร์ละเฮ้ยหรือว่ามันเวอร์จนล้นไปแล้ววะ แต่อย่างว่าต่อไปก็อาจจะเป็นตัว combo กันอะ แบบ ถ้ามีปิโก้กับเค้กอยู่ด้วยกันจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นอีกอะไรเงี้ยนะ ก็ได้นะ หรือเป็นอาจจะเป็นตัวกากๆตัวเก่าๆแล้วเพิ่ม passive skill ให้มัน ยังไงดี เมาส์ยังเบิ้ลอยู่นะ อย่างเคนชิโร่เงี้ยก็อาจจะ เพิ่มพลังโจมตี2เท่าเมื่อมีตัวใหม่ในเดือนนั้นอะไรอย่างเงี้ย เมื่อคุณมีตัวใหม่ในเดือนนั้นๆ อาจจะเพิ่มมีตัวไหนเอาเคนชิโร่เป็นหลักนะสมมติว่า ถ้าคุณเปิดได้ชุน ถ้าเอามีชุนหลีอยู่ในทีม เคนชิโร่จะตีไวขึ้นถ้ามีไอ้นี่อยู่ในทีม เพิ่มเลือดเคนชิโร่2เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แนะนำจะได้จัดทีมแค่งงๆไปอีก <laughs> เพิ่มบ้าบออะไรก็ไม่รู้ คิดขำๆแล้วกันโอเคแค่นี้สวัสดีอวยพรขอให้ได้ดีๆกันทุกคน อ่ะบ่นทิ้งท้าย ก็กลับไปเล่นลอฟแล้วนะครับ ก็ล่าสุดชนะว่าเฮ้ยชนะต้องอวด ต้นเกมแจกแหลกเลยแม่งสกอร์0อะ 0-5 0-6 0-7เอ๊ะแต่ชนะว่ะ เป็นคนบุกไป ทะลวงป้อมเองด้วย โหโคตรเทพแต่ไม่ได้อัดให้ดูนะวอร์มมืออยู่ คือแบบไปตรงข้ามมันก็เล่นเพลินๆนะมันเห็นเราแม่งใส่เลยประมาณรู้ว่าไก่ ชื่อแม่งก็บอกแล้วว่าไก่แม่งมากันเห็นกูอยู่ไหนแม่งมากัน <laughs> หลังๆเริ่มนึกได้เฮ้ยใจเย็นดีกว่ารอเพื่อน เราก็พยายามรอนะ เพื่อนล่ะ ต้องวิ่งตามไปหามันอะ <laughs> แต่ตอนฉากจบก็ มันตาย5ตัว แล้วก็ตีป้อมอยู่ปุ๊บปุ๊บป้อมกลาง หันมามองที่อ้าวมันตาย5ตัวในวะ อีก20วิถึงจะเกิดกดสั่งโจมตีเลยเว้ย ตีได้จริง โชคดีที่นึกออกตัวอื่นมันยังไป ฟาร์มกันอยู่เลย5 5 5 <laughs> โอเคครับอวดจบแล้ว แล้วเจอกัน